ครับหลังจากที่ลูกค้าถามเข้ามาครับในส่วนของ Marani 260p นะครับว่าฟังก์ชันฝั่งด้านนี้ที่มี Cursor View All ตรงนี้นะครับ ว่าเราใช้งานยังไง นะครับเรามาเริ่มส่วนแรกที่เป็น Cursor นะครับ ในส่วนของ Cursor เนี่ยเราจะสังเกตว่าตรงกราฟตรงนี้นะครับที่เป็นเส้นความถี่ตรงนี้ เราจะไม่สามารถที่จะจับลากจับเส้นและลากได้ แต่เมื่อเราคลิกที่ Cursor ให้กลายเป็นสีส้มอย่างนี้นะครับ เราจะมีหมายเลข1ถึง7นะครับมันก็จะอิงจากตรงนี้ นะครับเป็นก้าน EQ ทั้ง 7 ก้าน 1 2 3 4 5 6 และ 7 นะครับทีนี้ Cursor นี่ใช้ยังไงนะครับเมาส์สังเกตว่าเมื่อเราไปที่เส้นความถี่เนี่ยเราจะไม่สามารถดึงขึ้นดึงลงหรือซ้ายขวาได้ฉะนั้นเราต้องไปหมายเลขจิ้มไปที่หมายเลขนะครับหมายเลข1ก็คือ EQ ก้านที่ 1 ตรงนี้ สังเกตว่าเมื่อเรามีการลากขึ้น นะครับ ตรงนี้ในช่องของ EQ filter เนี่ยมันก็จะหมายเลข 5.5.1 เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตรงนี้สังเกตได้นะครับเอาไว้มอนิเตอร์ตรงนี้ครับเมื่อเราที่มีการจิ้มไปหมายเลขไหนๆแล้วการปรับค่าขึ้นลงหรือขยับซ้ายขวาจะมีค่าบอกอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูอีกที จิ้มที่หมายเลข1สังเกตเห็นไหมครับจะมีหมายเลขขึ้นบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงไหนนะครับผมขยับมาปุ๊บมันก็จะบอกว่าตอนนี้ EQ โดนปรับในช่วง 69 เฮิรตซ์นะ แล้ว บวกขึ้นมาตอนนี้อยู่ที่ 72 เฮิรตซ์บวกขึ้นมา 3.7 dB ลงมาการต่อไปคือการที่ 3 จะอยู่ที่ 524 แล้วโดนปรับขึ้นไปที่ 1.5 dB นี่นะครับ ทีนี้ เราจะมาดู รวมๆนะครับว่าไอ้ตรงนี้มันสัมพันธ์กันกับ 2 ค่านี้ด้วยนี่ตรงนี้ที่เป็น magnitude นะครับอันนี้จะเป็นคนละกราฟกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น phase นะครับสังเกตว่า phase จะไม่มีตรงนี้นะครับฟังก์ชันตัวนี้จะโดนตัดหายไป เรากลับไปที่ magnitude นะครับในส่วนของ magnitude เนี่ยเราก็จะมี 9 dB 18 dB 30 dB ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูที่ 30 ก่อน 30 นี่ก็จะเป็นช่วงระดับนะครับระดับตรงนี้จะเป็นตั้งแต่ 0 ถึง 30 0 ลบ 30 คือจะดูได้กว้างกว่า นะครับ ถ้ามาที่ 18 ก็จะดูได้ในช่วง 3 ในช่วง 0 ถึง 18 dB นะครับถ้าเป็น 9 ก็จะเป็นช่วง 0 ถึง 9 dB ซึ่งพอเราปรับเปลี่ยนเนี่ยเราจะเห็นว่ากราฟที่มัน กราฟความถี่เนี่ย ในเส้นความถี่เนี่ยมันก็จะเหมือนคล้ายๆเหมือนมันเราขยายรูปภาพอะครับ เราเหมือนซูมเข้าไปดูให้มันใกล้ขึ้นเราจะเห็นภาพที่ละเอียดขึ้นนะครับทีนี้ ในการปรับค่าตรงนี้เนี่ย นะครับมันสัมพันธ์กับตรงข้างล่างนี้ กรณีถ้าเราไม่ใช้ Cursor เนี่ยเรายังสามารถใช้ตรงนี้ได้ไหม ได้นะครับ เราสามารถปรับตรงนี้ก็ได้ดึงขึ้นดึงลง นะครับ หรือจะใส่เป็นค่าตัวเลขก็ได้อะเราบวก 3 dB ปุ๊บ เราใส่แล้วกด enter หนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ก็จะโดนดันลงมาอยู่ที่บวก 3 นะครับ ทีนี้ตรงนี้อยู่ที่ 72 เนี่ย 72 เฮิรตซ์คือมองจากตรงนี้ถึง 20 เฮิรตซ์นะครับ ถึง 20K เฮิรตซ์ถ้าเราอยากปรับ EQ ในช่วงที่ 110 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ใส่ 110 แล้วก็ enter หนึ่งครั้ง นะครับ ตรงหมายเลข1เนี่ย มันก็จะกระโดดมาอยู่ที่ประมาณ 100 กว่าๆหรือ 110 นะครับ แล้วเราต้องการปรับที่ 4 dB แล้วก็ใส่ไปแล้วก็กด enter หนึ่งครั้ง ตรงนี้นะครับ ก็จะโดนดันจาก 3 ขึ้นไปที่ 4 dB เหมือนกัน แต่ถ้าใครถนัดในการใช้ Cursor ก็ใช้ครับ ผมว่ารู้สึกว่าถ้าใช้ตรงนี้มันจะนิ่ง มันจะแม่นยำกว่า เพราะว่ามือเราอาจจะไม่นิ่งนะครับ แต่เมื่อเรากด Cursor ไปสิ่งที่ตามมานั่นก็คือหมายเลขตั้งแต่ 1 ถึง 7 ก็จะหายไป นะครับ เราก็จะไม่รู้ว่าไอ EQ ช่วงที่1เนี่ยเราตัดที่ช่วงไหนช่วงไหน แต่เราก็สามารถดูตรงนี้ได้ครับ นะครับ เราก็จะดูว่าก้านที่ 3 อยู่ที่ 532 ก้านที่ 4 อยู่ที่ 1K Hz ก้านที่ 5 อยู่ที่ 2K Hz ก้านที่ 6 อยู่ที่ 4K Hz และก้านที่ 7 อยู่ที่ 10K Hz นะครับ หรือจะกด Cursor ไว้ก็ได้ แต่ถ้ากด Cursor เนี่ยถ้าเราใส่ตัวเลขในตรงนี้แล้ว ถ้าเราพลาด มือพลาดไปโดนอย่างเงี้ยครับ ค่าตัวนี้ก็จะเลื่อนไป อันนี้ใช้ตามความเหมาะสมหรือที่เราถนัดได้เลยครับ ถัดมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสมมติตอนนี้มันอยู่ที่ 9 ใช่ไหมครับ 9 แต่ทีเนี้ยเราจะเห็นว่าในหมายเลข1เนี่ย ตอนนี้ผมใส่ช่องนี้ นะครับ ช่องนี้อยู่ที่หมายเลข4นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ ตั้งแต่ตรงนี้ครับ เส้น ด้านล่างเนี่ยครับ มันจะ สังเกตดูผมใส่ 1 ให้ดูก่อนแล้วกันปุ๊บใส่ที่ 1 นะครับ ตรงนี้มันก็จะกว้างขึ้น นะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นหมายเลข 3 หรือ 4 เนี่ย มันจะแคบลง นะครับ ความต่างของตรงนี้ แต่ทีนี้ตรงนี้มันจะไม่ค่อยละเอียดมากนะครับ มันจะมีลูกศรให้กดคลิกซ้ายคลิกขวาได้ สังเกตว่าตอนนี้อยู่ที่ 4 ผมกดคลิกที่ขวามือ มันจะโดดไป 4.2 ซึ่งมันถ้ามันละเอียดจริงๆ มันน่าจะเป็น 0 4.1 4.2 4.3 แต่เนี่ยคือมันกระโดด นะครับ ทีนี้ถัดมาเรามาดูในส่วนของอ้อลืมบอกครับ EQ ตรงนี้เราสามารถดันได้สูงสุดนะครับที่ 12 นะครับ max สุดแล้วเต็มสุดที่เต็มที่ที่ 12 นะครับ นี่ได้แค่ 12 ลงต่ำสุด ก็ลบ 12 นะครับ บวกลบ 12 นั่นเอง ครับ ถัดมาเราจะมาดูในส่วนของ View all นะครับ View all นี่เอาไว้ทำอะไรนะครับ ในส่วนของ View all เนี่ย เมื่อเรากดคลิกที่ View all กราฟตรงนี้ก็จะเด้ง ขึ้นมาในหน้านี้นะครับ เพื่อที่เราจะดูในช่องของ Output 1 นะครับ ช่อง Output เนี่ยจะเป็นช่องสัญญาณขาออกนะครับ เป็นขาออกช่องที่ 1 ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 4 5 6 หรือเราจะดู Input เข้ามาด้วยก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราอยากดูกราฟของอะไรนะครับ โดยรวมก็จะเป็นช่อง Input 2 ช่อง แล้วก็ Output 6 ช่องนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการดู Input หรือเราอย่างเช่นนี้นะครับ เราต้องการดูช่องที่ 1 2 4 และ 6 เราก็คลิกเครื่องหมายถูกเข้าไปในช่องที่เราอยากดูครับ ถัดมา ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น flat นะครับ เป็นการคืนค่า EQ flat เรากดแล้วก็กดขึ้นมานะครับ พอกดตรงนี้ปุ๊บเรากด yes เข้าไป ตรงนี้ครับมันก็จะคืนค่าเริ่มต้นก็คืออยู่ที่0นะครับ เป็นการ flat ไม่ปรับ EQ นะครับ ที่เหลือเราก็มาปรับแต่งอีกทีว่าเราต้องการปรับตรงไหนอะไรยังไงหรือเราต้องการคืนค่า ครับ ส่วนถัดมาเราจะมาพูดถึงในส่วนของ DLF นะครับ คือตรงนี้ DLF เนี่ย ต้องบอกว่าเขาจะมีแค่ในช่องหมายเลขคี่นะครับ คือหมายเลข 1 หมายเลข 3 แล้วก็หมายเลข 5 ที่เป็นช่องสัญญาณขาออก output ตรงนี้นะครับ 1 นะครับ มี 3 มีนะครับ แล้วก็ 5 ก็จะมีนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเลขคู่เนี่ยจะไม่มี ฟังก์ชันนี้นะครับ 2 4 และ 6 จะไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับ ทีนี้ฟังก์ชันนี้เนี่ยเขาจะนิยมใช้ใน ส่วนของ ตู้ sub bass นะครับ หรือในช่วง low ทีนี้ตัว DLF เนี่ยตรงนี้เนี่ย เราก็จะมี ปรับค่าได้เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับช่วงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการใส่ช่วง Hertz 20K 20 เฮิร์ตถึง 20K เฮิร์ตเนี่ยว่าเราต้องการจะปรับค่าตรงนี้ในช่วงไหน ตัวอย่างถ้าผมใส่ไปที่ 100 นะครับ ผมตัดที่ 100 ทีนี้ ด้านล่างเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกันกับตัวนี้นะครับ แต่มันจะปรับได้ละเอียดกว่านะครับ ตัว Q factor ตรงนี้ คือปกติฝั่งเนี้ยเริ่มจาก 2 เนี่ยนะครับ ผมใส่ที่ค่า 2 เหมือนกัน ตรงนี้เป็น 2 นะ ถ้าผมปรับที่ลูกศรขยับมาทางขวานะครับ มันจะเป็น 2.1 กดอีกครั้งนึงเป็น 2.2 แล้วกดอีกครั้งนึงมันจะ เป็น 2.4 ซึ่งมันจะไม่ใช่ 2.3 ถ้าเราใช้ 2.3 จะได้ไหม นะครับ ก็จะไม่ได้ มันก็จะตัดลงมาเป็น 2.2 หรือกระโดดขึ้นไปเป็น 2.4 แต่ทีเนี้ยในฝั่งเนี้ยที่เป็น Q factor เนี่ย นะครับ มันจะละเอียดกว่า นะครับ แต่การทำงานเหมือนกับก้าน EQ ฝั่งนี้นะครับ แต่ว่ามันจะได้ละเอียดกว่า จาก 2 นะครับ ผมคลิกตรงนี้ปุ่มเล็กๆเนี่ยฮะไปปุ๊บเป็น 2.1 2.2 2.3 2.4 2.5 และ 2.6 ไปเรื่อยๆ คือมันจะได้ละเอียดกว่าฝั่งโน้น ประมาณนี้ครับ